ต้องเกริ่นก่อนว่าด้วยความที่หนูเป็น นักศึกษาคณะสารศาสตร์ชั้นปีที่ 3 รหัส63 ก็นี่เป็น ครั้งแรกเลยเป็นปีแรกที่มาเรียนแบบ onsite เพราะฉะนั้นตอนที่หนูอยู่ปี 1 ปี 2 เนี่ยหนูก็มีความคิดว่าอยากจะ มาเรียนนอกสถานที่อยู่แล้ว แต่ก็พลาดโอกาสไปเพราะว่าสถานการณ์โควิด แต่พอได้มาเข้าร่วมโครงการนี้ ก็รู้สึกว่า นี่ก็คงจะเป็นชีวิตที่ นักศึกษามหาวิทยาลัยได้ใช้ค่ะ ก็มันเป็นรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดี เพราะว่ามันคือการบูรณาการความรู้ของวิชาชีพกับสถานศึกษาเข้าด้วยกันค่ะ
ปกติหนูเป็นคนที่เพื่อนน้อยแล้วก็ไม่ค่อยคุยกับใครมาก หนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้าออกจาก safe zone ตัวเองอะค่ะ คือเพื่อนเขาเรียนต่างคณะต่างสาขา มันก็แบบมีเรื่องเล่าต่างกันนะคะ แล้วคราวนี้ในมุมมองในการมองกิจกรรมอะ ของเพื่อนอะแต่ละคนอะ คือด้วยความที่เรียนต่างกันอะมันก็เลยมองไปคนละแง่เหมือนหนูเรียนวิศวะค่ะ หนูก็จะมองไปในแง่ของโรงงาน การผลิตของเขาที่เขาทำอะค่ะ ส่วนเพื่อนที่เรียนออกแบบอะค่ะ เพื่อนก็จะมองในแง่ของเรื่องแบบการออกแบบเรื่องฝุ่นอะไรแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่าหนูอะ ไปชุมชนมาไปศูนย์เรียนรู้มาก็เยอะ ระดับหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าที่นี่อะรู้สึกว่าเป็นการที่แบบเขาไม่ได้ยกชุมชนแบบว่าให้เราเรียนรู้คือหมายถึงแบบไม่ได้ยกมาแล้วแบบว่าไม่ใช่แบบ จำลองอะค่ะ ที่แบบแบบว่าถ่ายทอดแล้วให้เราไปเรียนรู้แบบ อันนี้มันเหมือนเป็นการแบบไปเรียนรู้มาจากที่บ้านเขาจริง ๆ ที่เขาทำจริง ๆ เลยอะค่ะ
เพิ่งได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่กับวิทยาเขตอื่นทำให้หนูแบบรู้จักพี่ๆเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลย เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้มาพูดคุยกันสานสัมพันธ์กัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้กิจกรรมก็ค่อนข้างจะสนุกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนู ICT เนาะก็อยู่แต่หน้าคอมไม่ค่อยได้แบบไปเปิดโลกอะไรนอกจากในมหาลัยสักเท่าไหร่ ก็ถือว่าความรู้ที่วิทยากรให้ในวันนี้ก็สามารถนำมาปรับใช้ได้จริงๆในอนาคตค่ะ
รู้สึกว่าวันนี้ครับสิ่งที่ได้รับไม่ได้เป็นแค่ความสนุกสนานครับแต่ว่าได้เป็นความรู้แล้วก็ความเข้าใจในชุมชนในตัวผู้ประกอบการครับก็ได้เห็นในหลายๆมุมครับในมุมที่คน ที่เป็นคนเมืองหรือว่าพวกผมเองที่แบบว่าเรียนในกรุงเทพเนี่ยครับได้ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาเห็นบ่อยๆ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเรื่องที่ยังค่อนข้างไกลตัวอย่างเช่นพวก การทำฟาร์มเงี้ยครับหรือว่าการเลี้ยงสัตว์เงี้ยครับ ก็รู้สึกได้ว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจครับแล้วก็สามารถเอามา ปรับใช้ได้ครับในชีวิตประจำวันอย่างเช่นการจัดสรรพื้นที่ของฟาร์มเนี่ยครับเราก็อาจจะเอามาใช้เพื่อ ประยุกต์กับการจัดสรรพื้นที่อาจจะเป็นภายในห้องนอนเราเองหรืออาจจะเป็นในออฟฟิศในสถานที่ที่เราทำงานอื่นๆประมาณนี้ครับ
มีหลายอย่างมากที่เพิ่งรู้อย่างเช่นเพาะเห็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกคิดว่าเราจะแค่เพาะเห็ดใน ตัวถุงเฉยๆนึกว่าเป็นขวดแต่จริงๆแล้วมันคือการทำให้เอาถุงเนี่ยยัด ตัวพวกเพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะลงไปให้มันกลายเป็นลักษณะคล้ายขวดเท่านั้นเองค่ะ
หนูชอบฐานเห็ดค่ะ หนูแบบ คือหนูก็ดูในสารคดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่เคยจะสัมผัสของจริงสักเท่าไหร่ก็แบบไปแตะๆจิ้มๆอะไรก็แบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่า เราได้ข้อคิดตรงนี้แล้วก็ได้ประสบการณ์ตรงนี้เพื่อที่เราจะเอามา เพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆให้กับมหาวิทยาลัยด้วยการที่เราจะ ปรับปรุงอาจจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็อาจจะเป็น ในเรื่องของความเข้าใจของคนนะครับที่ยังมี mindset ที่อาจจะดีหรือว่ายังไม่ดีกับการทำกิจกรรมของมหาลัยเงี้ยครับสำหรับตัวผมเองครับก็ได้ทำกิจกรรมมา จะขึ้นปีที่2แล้วครับ ก็รู้สึกว่ากิจกรรมเนี่ยมัน บางคนอาจจะมองว่ามันเสียเวลามันค่อนข้างน่าเบื่อแล้วก็ อาจจะไม่ได้ตรงกับสายงานที่เราเรียนมาโดยตรงครับแต่ว่า ส่วนตัวผมเองอะผมคิดว่า มันเป็นโอกาสที่ดีครับเป็นโอกาสที่ ไม่ใช่ทุกคนจะได้รับครับ แต่ว่าคนที่ได้รับมาก็คือ ถ้ามองเห็นคุณค่าของมันนะเราก็จะสามารถเอาไปทำประโยชน์ได้สูงสุดเหมือนกันครับ เป็นโอกาสที่พิเศษกว่าคนคนอื่น
ค่ะก็ ก่อนอื่นเลยหนูก็เป็นคนที่ไม่ได้กิจกรรมจ๋าอะไรขนาดนั้น ตอนแรกหนูก็กลัว แต่พอมาทำแล้วอะรู้จักเพื่อนมากขึ้นมันสนุกนะคะ การที่แบบได้แชร์เรื่องราวกัน และอย่างหนึ่งการที่เราได้มาแบบเรียนรู้กิจกรรมทำต่างๆอะ คือพอเราทำแล้วอะมันรู้สึกสนุกแล้วได้ข้อคิดแบบว่า เอ้ย เหมือนเดินเล่นๆคุยกับเพื่อนเฮ้ยไปทำน้ำอ้อยขายกันไหมอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกอะค่ะ แล้วก็ ได้คุยกับชาวบ้านด้วย ก็หนูรู้สึกชอบตรงนี้ค่ะ หนูอาจจะมองเรื่อง soft skill ในการทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะ คือเป็นการที่แบบหนูได้แบบ เปิดโลกอีกความคิดอะค่ะ ฟังแล้วก็แบบว่าปรับกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย บางอย่างคือ เหมือนฟังเพื่อนเล่าแล้วมันก็ได้ข้อคิดอะค่ะ แล้วก็กลับไปแล้วเหมือนได้ soft skill ในการเข้าสังคมด้วย
ถ้าด้วยความเป็นนักศึกษาคณะอักษรศาสตร์ด้วยหนูเรียนเอกเอเชียศึกษา ความรู้ส่วนใหญ่ของหนูก็จะเป็นในเชิงสังคมศาสตร์ หรือว่าเศรษฐศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าภูมิศาสตร์การเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาความรู้ที่เรียนร่ำเรียนมาเนี่ยมาช่วยให้ชุมชน พัฒนาในด้านเศรษฐกิจ หรือว่าการเงินหรือว่าความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในขณะเดียวกันจริงอยู่ที่แต่ละพื้นที่มีความเป็นเมืองหรือว่าความชนบทที่ต่างกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ต่อให้อยู่เป็นชนบทก็ต้องตามให้ทันสังคมเมืองที่ไปไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าในอนาคตก็หวังว่าจะมีเทคโนโลยีหรือว่าชุดความรู้ต่างๆที่เข้าถึงในหมู่ชนบทมากขึ้นค่ะ
หนูอยากจะพัฒนาเรื่องกิจกรรมให้แบบว่าได้ดึงความสามารถของแบบนักศึกษามหาลัยทุกคนออกมา ไม่ว่าจะเป็นการแบบการแข่งขัน หรือว่าการทำชมรมอะไรแบบเนี้ยค่ะ เหมือนแบบว่าออกมานอกสถานที่อย่างเงี้ยเราก็จะแบบ ได้รับประสบการณ์ใหม่ได้รับแบบสภาพแวดล้อมที่แบบแปลกใหม่มากกว่าแบบการนั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้รู้ว่าการเรียนรู้ก็ ไม่ได้อยู่ในแค่ห้องเรียน แล้วก็ อยากให้ทุกคนแบบว่าได้มาเปิดประสบการณ์อันใหม่ ๆ บ้าง ชีวิตมัน จะได้แบบมีสีสันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า บางทีก็กิจกรรมมากเกินไปก็ไม่ดีก็อยากให้โฟกัสกับการเรียนด้วยนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมกิจกรรมตรงนี้เยอะๆ
โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นนักกิจกรรมมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้ว จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีความ กังวลทั่วไปค่ะเด็กไทยก็จะมีความคิดที่ว่าแบบไม่กล้าที่จะทำอะไรต่างๆ แต่พอสุดท้ายแล้ว เวลาทำอะไรเราก็แบบไม่ได้หมายความว่าเราไม่กลัวหรือว่าไม่กล้าอะไรเลย เราก็พกความกลัวความไม่กล้านี้มาด้วยเสมอ สุดท้ายแล้วคือถ้าเราอยากทำเราก็ทำค่ะ เพราะว่า เวลามันผ่านไปเรื่อยๆ เราไม่ได้เรียนมหาลัยไปตลอดทั้งชีวิต ก็เลยคิดว่าก็ไม่ควรที่จะปล่อยวันเวลานี้ผ่านไปค่ะ
ถ้าคราวหน้าได้จัดกิจกรรมแบบนี้อีกครับก็ขอเชิญชวนแล้วกันว่า อยากจะให้นักกิจกรรมหรือว่าเพื่อนๆที่สนใจที่จะทำกิจกรรมนะครับก็เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันละกันที่เพื่อที่จะได้แบ่งปันความรู้แล้วก็เพื่อที่จะทำให้ องค์กรของเราทำให้มหาวิทยาลัยของเรา ไปข้างหน้าในทางที่ดีขึ้นครับ
วันนี้นะคะก็จะบอกว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสรับใช้มหาวิทยาลัยศิลปากรในฐานะที่ตัวเองก็เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะก็จบคณะศึกษาศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะแล้วก็ภาคภูมิใจมากที่ณวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้กลับมารับใช้มหาวิทยาลัยในฐานะที่เป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนเป็นวิทยากรชุมชนนะคะแล้วก็ดีใจที่ทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยได้บูรณาการองค์ความรู้ในภาคทฤษฎีสู่ชุมชนนะคะแล้วก็ได้พานักศึกษาในหลากหลายคณะไม่ว่าจะเป็นคณะศึกษาศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็หลายๆอีกหลายๆคณะนะคะ นำองค์ความรู้ในมหาวิทยาลัยมาบูรณาการแล้วก็มาจัดทำโครงการกับชุมชนซึ่ง โดยส่วนตัวเนี่ยมองว่ากิจกรรมเหล่านี้มันเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่เด็กเนี่ยจะได้นำประสบการณ์จากชุมชนเนี่ยกลับไป บูรณาการกับทฤษฎีที่เขาได้เรียนแล้วก็มองว่าประโยชน์ที่จะเด็กๆจะได้รับเนี่ยก็คือในเรื่องของการเห็นสภาพการจริงการเห็นประสบการณ์จริงของ แหล่งเรียนรู้ในชุมชนของคนเก่งๆในชุมชนแล้วก็เอาไปบูรณาการปรับใช้แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยศิลปากรอย่างยิ่งนะคะแล้วก็โดยตัวเองเนี่ยก็ได้ถูกสั่งสมแล้วก็สั่งสอนมาเมื่อเราเติบโตแล้วเราก็ต้องตอบแทนกลับมารับใช้สังคมชุมชนและมหาวิทยาลัยเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ